เวียงกาหลงประกันภัยนะคะ วันนี้พวกเราจะมาประชาสัมพันธ์รับสมัครน้องๆเจนสองนะคะ แต่อย่างแรกเราจะมาบอกจุดประสงค์ของการเป็นยุวชนเวียงกาหลงประกันภัยก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือนะคะ เราจะสานต่อแล้วก็ ดำเนินการเกี่ยวกับยุวชนเวียงกาหลงค่ะ เกี่ยวกับ สำนักงานคปภนะคะ เราจะ เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆค่ะ ให้ความรู้เกี่ยวกับคปภ และสานต่อยุวชนเวียงกาหลงประกันภัยค่ะ
ค่ะหากน้องๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถมาลงชื่อได้ที่พวกพี่นะคะ พี่รับจำนวนแปดคนนะคะ เป็นแกนนำหลักค่ะ แล้วก็ถ้าหากใครอยากสนใจที่จะแบบ ร่วมโครงการด้วยกันนะคะ ก็
ค่ะขอ
ส่งรายชื่อมาได้นะคะ
ใช่ค่ะเรียนเชิญน้องๆนะคะ มันสนุกมากเลยค่ะ
ได้ประสบการณ์นะคะ ไปโรงเรียนต่างๆนี่ค่ะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้เผยแพร่ความรู้ที่เรามีนะคะ ให้กับน้องๆคนอื่นๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่พวกพี่จะประชาสัมพันธ์ก็มีอย่างเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ